ดีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมา ใช้ภาษาบ้านๆนะผมบ่ถนัดภาษาไทยนะครับ <laughs> มาแนะนำนะครับ วิธีแต่งเสียงกีตาร์นะครับ ให้เล่นได้หลากหลายแนวนะครับ ส่วนมากที่ผมเล่นนี่ก็เป็นแนวลูกทุ่งหมอลำนะครับ แต่งเสียงกีตาร์ตัวไหนถึงจะเหมาะสมนะครับ ส่วนตัวผมเลยนะครับ ผม จะแต่งให้เบิ่งเลยนะครับอันดับแรกนะครับ กดตรงกีตาร์นะครับ มาเลือกเสียงนะครับ ว่าเราจะเอาเสียงไหนนะครับ เอาตัวมันคือๆที่สุดนะครับ ผมจะใช้ตัว นี่ครับ ผมหน้าสุดท้ายเลย ตัวนี้แหละผมอ่านออก <laughs> นี่ครับ เสียงตัวนี้แหละผมว่ามันเล่นได้หลากหลายนะครับ แล้วก็แต่งง่ายด้วย กด voice set นะครับ ความดังครับขึ้นเลยตามผู้มักนะครับ แล้วก็ เลื่อนมานะครับ เลื่อนมาเรื่อยๆ เลื่อนมาใส่หน้า Effect EQ เลยนะครับ เราก็มาเพิ่ม Reverb ใส่นะครับ คอรัสนี่ก็ลดลงก็ได้ครับ แล้วแต่ผู้มักนะครับ เอาจาก50นะครับ เลื่อนลงมาตัวที่2นะครับ กด B นะครับลงมา อันนี้จะเป็น หางเสียงนะครับ ดีเลย์นี่ครับนี่ เห็นบ่ครับ มันสิมีแมบแมบแมบมาตาม อันนี้ถ้าคนชอบเอาตัวนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ผมจะเอาแบบ มีวาล์วจากหน่อยนะครับ Modulation นี่นะครับ เลื่อนขึ้นมาเป็น Modulation เลื่อน ลงมาหา Tempo Pressure นี่ครับ ผมจะเอาตัวนี้นะครับผม นี่มันวาล์วเยอะไปแล้วก็กดเข้าตรง Detail นะครับ แล้วก็มาลดตรงนี้นะครับ หมุน ผมจะเอาจาก ประมาณนี้เนาะ เห็นบ่ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ เพิ่มค่าความแหลม ของเสียง แหลมโพดเนาะ โลอยู่ใส่เนาะนี่เด้อ วาล์วเยอะไปนะครับ ผมเอาสำนีเลย ประมาณนี้ แค่นี้แหละครับ แล้วก็เลื่อนมา EQ นะครับ ถ้าอยากได้แบบ เพิ่มหัวเสียงให้มันคมขึ้นกว่าเก่าเนาะครับ ตัวนี้ก็เลื่อนขึ้นแล้วแต่ผู้มักเลยเนาะครับ เอาสัก9สัก10นะครับ ค่าความถี่นี้มีผลนะครับ ถ้าเขาเอาเกณฑ์ขึ้นแล้วนี่ เอาค่าความถี่ตรงนี้ลดลงสุดเหลือ500เสียงมันจะแหลมมากกว่าเดิมครับ แล้ว มันก็จะดังขึ้นด้วยนะครับ ข้างนี้ก็มีผลนะครับ ข้างนี้ก็หมุนขึ้นนะครับเป็น 2,000ผมจะเอาบ่เอาสองอันนี้ผมจะเอาแค่นี้แหละครับ ลดลงนะครับตามความชอบเลย มันเป็นยังไงล่ะผมบ่มักตัวนี้ไหม นี่ครับ มันจะรูดสายนิดนึงนะครับ มันจะ ถึงหาเฮาเล่นเร็วๆนะครับ มันก็สิบ่คักมันได้สำหรับผมนะครับ ผมบ่คัก <laughs> ผมก็สิลดตัวนี้ลง ลดลงนะครับเหลือสัก60นี่มันยังมาอยู่ครับ แต่ว่ากด แห้งเติบด้วยครับมันจังมา ลดครั้งนี้ลงด้วยนะครับ ถ้าอยากได้แบบ บลูดเลย เซฟครับทีนี้เซฟ แล้วแต่คุณจะเซฟเลยนะครับ เซฟปุ๊บตั้งชื่อนะครับ กดโอเคนะครับ แค่นี้แหละครับ อันนี้คือที่ผมใช้นะครับ ถ้าอยาก มาตรฐานจริงๆก็ บ่ต้องใส่วาล์วครับ แค่นั้นแหละครับ ใส่แค่ reverb กับคอรัสเข้าไปนะครับ ก็พอครับ